นี่เราอยู่ภาคอีสานนะครับท่านผู้ชมดินแดงๆเลยนี่ นี่น่าจะเป็นสวนทุเรียนเขาบอกว่าเขาล้อมรั้วอย่างดี สวัสดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่โซนนะครับภาคอีสานนะครับอยู่อำเภอคอนบุรี ดูครับสวนเขาสวยมาก ถ้ากิ่งมันแดงแบบนี้นะ กิ่งมันแดงเนี่ยมันสมบูรณ์จัดแล้วเนี่ยมันขยายกิ่งขยายกิ่งไปด้วยดอกก็จะทำไปด้วยต้นมันจะขยายมันทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันเพราะอะไรพี่เขาใช้ วีทิปด้วยแล้วก็ใช้ซิกมาเฟิร์สด้วยซิกมาเฟิร์สคือเป็นอาหารที่แบบว่าช่วยให้ผลผลิตเนี่ยออกดกดูดกไปดกนี่ไอ้รุ่นเนี้ยล่นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
<laughs>
ตัดทิ้งไปไม่รู้เท่าไหร่เลาะทิ้งไปเยอะนะนี่
ลืมใหม่
มาไม่อีกแล้ว พี่เขาก็เลยงงไม่รู้ว่าเขาจะแต่งยังไงแล้วก็จะไม่รู้จะเอารุ่นไหนไหวนะครับวันนี้เราเลยต้อง
แต่งทุกวัน
ต้องรีบมาแค่แต่งดอกก็ปวดหัวแล้วดูสุดๆเลยนี่
<laughs> ก็มันก็ออกมาเรื่อยก็ดีน่ะ
ส่วนพี่เขานะที่เอามาใช้นะมาฟื้นต้น นะครับพี่เขาใช้มาเป็นปีแล้วนะครับเป็นปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สอง
ปีนี้ปีที่สองจากต้นที่โทรมๆเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ที่พี่เขารู้จักเกษตรขั้นเทพคือรู้จักกันว่า
จ้ะ
ต้นพี่โทรมนะครับจะต้องทำยังไงแก้ยังไงนะครับพี่เขาก็เริ่มทำตามเราแล้วจนมาติดดอกออกผลติดดอกบอกว่า ดอกออกเอาไปไว้ที่ไหนไม่ไหวเลยมันเยอะเกิน
สวยทิ้งสี่รอบเราไม่รู้จบนั่นน่ะนั่นน่ะออกเต็มนั่น
แล้วก็มี
ไปดูได้เต็มท้องกิ่งทุกต้น
แล้วก็คนมาดูส่วนที่เนี้ยหลายคนมากนะครับที่อยู่คอนบุรีถือว่าที่เราขับรถผ่านที่เราเลยไปก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนใหญ่มากๆแปดไร่สองร้อยห้าสิบต้น
ออกทุกต้น
ออกทุกต้นสองร้อยสี่สิบจำได้เพราะพี่คุยกัน
สองร้อยสี่สิบอีกสิบต้นคือต้นน้อยๆที่แซมนั่น
ต้นน้อยๆ ทั้งหมดนะมีสองร้อยห้าสิบ
แต่ออก
ต้นเล็กก็สิบต้นต้นใหญ่ที่ผอมออกดอกก็สองร้อยสี่สิบต้นออกหมดเลย
ปีกายออกไม่ได้เยอะแต่ปีนี้ออกเยอะมาก
ทีนี้มันได้อากาศด้วยได้อากาศด้วยแล้วก็พี่เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่รุ่นนั้น
จ้ะ จ้ะ
พอรุ่นรุ่นที่ละดอกมาแล้วได้ผลผลิตมาแล้วปุ๊บนะรถก็ฉีดของเรามาตลอดแล้วก็ดอกออกไม่หยุดอย่างที่เข้ามาดูกัน
จ้ะ พูดง่ายๆ
ทุกวันนี้โหรับแขกไม่หยุดเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เห็นเห็นเห็นโฆษณาในเฟซก็เลยทดลองใช้
อ่า
ว่ามันจะดีจริงไหม
แล้วพอใช้แล้วเป็นไงอ่ะ
<laughs> ดี ตอนแรกฉันฉันน่ะไม่รู้จะหันไปใช้ยาอะไรเนาะก็มีโฆษณาอยู่ทางเฟซทางอะไรป้าโลไปซื้อไม่ใช่ดูมันเป็นอะไรมันไม่ได้เสียหายอะไรไม่ดีเราก็ละเราก็ไปหาตัวใหม่
ใช่ ไม่ดีเราก็เปลี่ยน
ถ้ามันดีเราก็ใช้ต่อเนื่อง
ถ้าดีเราก็ยึด
คราวนี้พอตอนแรกฉันสั่งจะมาอยู่ประมาณอยู่จักแค่พันกว่าบาทเนาะที่แรกไม่กี่ชุด
อ่าใช่ใช่พันพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
พอชุดหลังฉันสั่งมาเป็นหมื่นกว่าหมื่นห้า
อ่าเป็นร้อยชุด
เราสั่งนั้นเป็นอันนั้นมาอีกเป็นถัง
อ่าโอ้ยใช้ซิกมาด้วย
ซิกมา
โอ้โหมันดอกมันถึงไม่ออกแบบนี้ไงแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าพี่เขาทำนะครับตามแนวทางที่เราบอกหมดเขาใช้ซิกมาเฟิร์สด้วยนะ นะครับใช้ซิกมาเฟิร์สซิกมาเฟิร์สดียังไงหนึ่งมันช่วยสะสมอาหารแบบเร่งด่วนแล้วมันสามารถดึงดอกได้นะครับแล้วก็ทำให้ดอกเนี่ยดก
ก็นี่น่ะเนี่ยออกอยู่นี่น่ะโดก็นี่น่ะ
เนี่ยออกไม่หยุดเลย ที่เรามาถ่ายรีวิวหรือว่ามาถ่ายรายการเนี่ยนะครับเราจะไม่มีการเตรียมกันเลยไม่ไม่ต้องพูดเชียร์กันเอาเรื่องจริงถ่ายทอดมาเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ใช้ของเรามาเป็นปีกว่าแล้วเนี่ยต้นเป็นยังไงแบบไหนเอาความจริงณเวลานั้นถ่ายทอดออกมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรนี่แหละครับจะได้เข้าใจว่าใช้สินค้าเกษตรขั้นเทพแล้วเกษตรขั้นเทพไม่ได้สร้างภาพทุกไม่ทุกเทปรายการนี่คือจริงหมด ถ้าว่าเนี่ยมีการเตรียมให้พี่พูดไหมไม่มีเตรียมเลย
ไม่มี
ไม่ไม่มีการเตรียมแต่วันนี้พี่ก็บอกว่าต้นพี่เอาใบมันมันมันซอฟลงใบมันไม่สวยไม่อยากให้เข้ามารีวิวเพราะว่ากลัวจะอายวันนี้เราต้องยิ่งรีบเข้ามาเพราะว่าอะไรพี่เดี๋ยวพอมีนาเมษามันจะยิ่งกว่านี้วันนี้เราต้องรีบเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อมาหาแนวทางให้องค์ความรู้พี่จะได้ปรับตัวเข้ากับภูมิอากาศบ้านเราผมนะดูของพี่เข้ามีการปรับระบบน้ำแบบโหยลงทุนเยอะมาก
มัน ใช่ จ้ะ
ดูนะครับท่านผู้ชมดูไปนะทุกต้นนี่แบบว่า เรียกว่าลงทุนแบบสุดๆอ่ะ
เพราะว่ามัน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 เหวี่ยงไม่ถึงไงต้นมันโตเราก็เลยขยับขยายออกเรื่อยๆอ่ะ <laughs> มันไม่ได้ยุดอยู่นิ่งเลย
อ่าเนี่ย
แต่ดอกอ่ะเยอะเยอะไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนเยอะจริง
แต่จริงๆแล้วนะเนี่ยตอนนี้ดอกที่มันมีเลือดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นพี่น้องชาวสวนที่แบบว่ามืออาชีพนะเขาจะบอกว่าเนี่ยกำลังดีแล้ว
ๆนี่นะ
เนี่ยที่มันออกมาเนี่ยตอนนี้ที่มันเลือดเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยถือว่าดีนะเอาดูยังดูต้นต้นนี้นะเนี่ย แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาที่นี่เขาบอกว่าพี่ไม่ยอมแต่งดอก
แต่งแต่งสี่รอบ
นะครับเขาอาจจะเห็นทุกรอบที่มามันคือมันดกเกินไป
เอาออกไม่ถูกมันมันมันเยอะ
อ่า เนี่ยนะครับ โอเคเนี่ยสมมติว่าเอางี้เลยนะวันนี้เราเข้ามาหนึ่งเรื่องระบบน้ำพี่เขาปรับแล้วแต่วันเข้าลดวันเว้นวันนะดูวันเว้นวันดินที่นี่นะมันแห้งแล้ว เนี่ยมันไม่พอ ไม่พอดูยังไงเวลาเราเอานิ้วเราเนี่ยครับที่เราซ่อนประจำเลยนะนิ้วเราเนี่ยนิ้วโป้งเราเนี่ยกดไปอย่างนี้เลย กดตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่ใส่ตรงพุ่มนะครับไม่ต้องไปกดตรงใต้โคนมันนะ
จ้ะ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยถ้าดินติดนิ้วเรามาแบบเนี้ยนะครับ ความชื้นหมด เนี่ยความชื้นหมด
อืม จ้ะ
พี่ไม่ต้องเอาใต้ตาเรามองเลยหรือว่าเอาเครื่องอะไรมาวัดเลยนะครับสมมติว่าเรากดไปตรงที่มันที่มันชื้น อ่าสมมติว่าเนี่ยตรงนี้มันชื้นใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันมีรอยรถไถอยู่เนาะ
จ้ะ
มันจะเย็นมันเย็นแล้วดินมันจะติดนิ้วมามาน้อยเนี่ยความชื้นอย่างได้พี่ลองกดดูจะได้สัมผัสดูเนี่ยตรงนี้มันเป็นร่องร่องรถรถไถเรากดเบาๆเนี่ยแหละพี่เบาๆไม่ต้องกดแรง นะมันจะเย็นไหมเย็นนิ้วเราเนี่ยความชื้นใกล้จะหมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเราต้องเติมแต่ไอเนี่ยที่เรากดเนี่ย
เย็นจ้ะ
นะครับที่อยู่ใต้โคนที่รากมันกินน้ำอยู่เนี่ยมันมันแห้งแล้ว แล้วอากาศโซนภาคอีสานนะครับคือมันไม่ใช่เป็นโซนที่เป็นป่าผลไม้เนาะ มันเป็นโซนกลางแจ้งวันนี้เราต้องนะครับปรับกลยุทธ์ทุกวันนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องจำไว้เลยนะโซนภาคอีสานเนี่ยต้องปรับทุกวันเลยเพราะอะไรเราต้องดูว่าวันนี้ร้อนเท่าไหร่ดูจากตัวเรานี่แหละ แล้วก็เช้าเราเข้ามาดูแล้วใช่ไหม บ่ายเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งว่า สภาพความความชื้น ความชื้นบนอากาศความชื้นดินเราเป็นยังไงต้องดูวันต่อวันเลยนะครับน้ำสำคัญบางครั้งเราอาจจะต้องโชบวันหนึ่งสองรอบด้วยซ้ำแต่ไม่ต้องลดนานนะไม่ใช่ลดทิ้งว่าโอ้ยชั่วโมงนึงแล้วก็ปล่อยทิ้งมันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เว้นมันพรุ่งนี้เราจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นไม่ได้ ทุเรียนไม่ได้เป็นแบบนั้น
จ้ะ
อ่าทุเรียนเนี่ยกินน้ำแค่พอประมาณมากไม่ได้น้อยไม่ได้
ก็เนี่ยที่ใบเดิมมันแล้วนั่นยอดเดียว
เนี่ยนี่จากใบเดิมนะ
ใบเดิมยอดเดียว
ออกออกมาคู่เดียวนะ
จ้ะ
ยาวยาวมาเนี่ย
มันมันมันจะยาวเป็นแถว
อ่า
ทีนี้เวลามันออกนี่มันจะออกตามทุกใบอะเนี่ยทุกแขนงเนี่ยที่กำลังเป็นหัวปีออกมาเนี่ย
อ่า
นี่ยอดเดียวเท่านี้ดอกมันออกฉันก็เลยเอาไว้ไง
อ๋อ
ทำ
มันก็เยอะไปหมดเลยทีนี้อีลุง
มันมันยอดเดียวเขานี่ดอกออกเต็ม
อีลุง
คราวนี้เอ้าจะทำยังไงมันเนอะมันมันออกก็เลยเอามันไว้ก็เลยทำแต่เขาทำยอดเดียว
จริงๆแล้วนะเดี๋ยวพี่น้องแต่ก่อนนะอันนี้พี่เขาถ้าบางทีภาษาทางโซนภาคอีสานเนี่ยไอ้คำว่า ยอดเดียวของพี่เขานะคือใบชุดเดียวใบชุดแรกแล้วดอกมันมาเลยนะครับวันนี้พี่น้องแต่ก่อนนะอย่าอย่าเพิ่งไปลงทางก็เรื่องใบนะต้นไม้นะถ้ามันสมบูรณ์นะครับต้นบูรณ์นะมันทำใบชุดเดียวเนี่ยเห็นไหมนี่มันชุดเดียวแต่ที่มันทำมาเนี่ยความสมบูรณ์เนี่ยมันได้มาแน่นมาแล้ว
จ้ะ
นะครับแต่พอมาเข้าฤดูเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันทำใบแค่ชุดเดียวแล้วมันเอาดอกตามมาเลยนั่นนะพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องไปมัวทำใบอยู่นะครับถ้าสมมติเราเห็นดอกมาปุ๊บเราไปกดดอกไว้แล้วก็มาทำใบต่อให้ได้ใบซ่องใบซ้ำอย่างที่เขาบอกเขาว่าเพื่อจะทำดอกให้มันได้ดีต้นไม้นะครับมันไม่รู้กับเราหรอกนะครับว่าเราจะต้องทำใบให้มันกี่ชุดแล้วใบชุดไหนมันจะดกที่สุดมันเป็นไปไม่ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้ต้นพืชต้นไม้เราเนี่ยนะครับมีความสมบูรณ์ที่สุด นะครับมันจะทำดอกให้เราเองอัตโนมัติไม่ต้องไปนับใบเลยดอกออกดอกออกเต็มท้องกิ่งเพราะอะไรเพราะฤดูมันมาแล้วไง
ว่าจะไปเฮ้ยว่ะ จ้ะ
อากาศมันได้สังเกตไหมอากาศปีนี้มันมาเร็วนะอากาศเย็น
ก็ จ้ะปีกายนี่ฉันจะออกช่วงเดือน มิถุนา
อ่ามิถุนา
แต่ปีนี้ดอกมันมาพฤศจิกา
ก็พี่ใช้ของเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วไง
ปีที่แล้ว
อ่าต่อช่วงต่อมาช่วงนั้นน่ะพอฉีดมาเรื่อยมันสมบูรณ์นะครับอากาศมาได้มันก็เด้งออกดอกไปทางนี้มั้ง
สั่งมาเยอะ จ้ะ
<laughs> มันออกทุกต้นนะนะครับวันนี้ไม่ได้โชว์ดอก
อ๋อ ดกทุกต้น
ดกทุกต้น ถ้าใครอยู่เขตคอนบุรีเนี่ยนะหรือว่าโซนภาคอีสานอยากจะปลูกทุเรียนนะครับเราค่อยๆปลูกนะอันดับแรกถ้าเราไม่มีน้ำแบบว่าเยอะนะค่อยๆปลูกไปก่อนเริ่มต้นจากห้าต้นสิบต้นดูแลให้เป็นเนาะพี่นะให้มันไม่ตายก่อนแล้วก็เรียนรู้กับมันไปนะครับทำให้มันเจริญงอกงามไปนี่ของพี่ได้สิบปีเริ่มต้นปลูกอยู่ในป่ายางแต่วันนี้มาประสบความสำเร็จในการทำดอกที่มันอลังการและมันออกจนพี่น้องแถวเนี้ยเข้ามาดูกันมันออกไม่หยุดแปลงนี้สุดท้ายปุ๊บจะเอาดอกมาอยู่แล้วมันจะอายเข้าแล้วทีนี้
จ้ะ
ดอกออกแล้วทำไมมาร่วงหมด
ร่วงงดไอเขา
อ่าอายเข้าดิเกษตรขั้นเทพ
อยากไก่หมาดอกว่ะ
อะไรเกษตรขั้นเทพมานี่มาถึงโคราชแล้วนะครับเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามาเนี่ยนะครับเราจะแนะนำการรดน้ำให้มันถูกวิธีอะไรที่มันผิดเนี่ยเราจะเห็นหมดวันนี้เราไม่ได้มาโชว์ดอกกันเรามาให้องค์ความรู้นะครับเรื่องดอกนะพี่น้องเกษตรกรดูรายการเราก็เห็นอยู่แล้วว่าไปส่วนไหนมันก็ดกหมดเนาะพี่เนาะ
เว้ย จ้ะ
มันทำได้นะครับทำได้ง่ายไหม ใช้เกษตรขั้นเทพง่ายแต่สุดท้ายทำแล้ว
ง่าย ง่าย ตอนตอนตอนที่จะเอาไอ้ลูกไว้นี่เดี๋ยวมันยาก
จะเอาไอ้เนี่ยไอ้ที่อยู่เนี่ยจะเอาไว้ให้มันค่ายยังไงเนาะ
จ้ะ
อ่าวันนี้เรามาถึงส่วนแล้วแล้วก็วันนี้ผมให้ความรู้อะไรพี่ไปก็ให้พี่นะครับเมตตาส่วนอื่นด้วยเข้ามาข้อความรู้ก็ถ่ายทอดให้เข้าไปนะครับเพื่อให้เราเนี่ยครับมีจุดยืนมีรายได้เหมือนกันเนาะสังเกตไหมพี่เนี่ยกิ่งเนี่ยกิ่งเนี่ยเนี่ยนะ
จ้ะ
ขยายตัวแล้ว
เนี่ยกิ่งเนี่ยมันมาเนี่ยฟุบเนี่ยแล้วปลายยอดมันลำแบบเนี้ย
จ้ะ
เห็นไหมนี่นี่นี่ปลายนู่นนี่นี่
จ้ะ จ้ะมันขึ้นเดขึ้นจ้ะ
นี่ปลายนี่ เห็นไหมว่ามันลำ
เนี่ย
แล้วพี่ไปดูส่วนอื่นที่เขาไม่ออกดอกใบมันจะเป็นนี้
อืม
ยอดอ่ะ
ยอดมันจะตก
อ่ายอดมันจะตก เมื่อใดที่ต้นไม้เราสมบูรณ์พร้อมทำดอกได้จะใบจะกี่ชุดก็แล้วแต่ถ้ามันลำอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
พี่รออากาศมันมา
ดอกออกกระทั่งปลายยอดปลายนู่นสวย
อ่า พี่ลองดูพี่ลองดูว่าเกษตรขั้นเทพพูดจริงไหมเนี่ยเห็นไหมว่า ทุกอันที่ออกดอกใบพี่กิ่งพี่ลำขึ้นหมดเลยเห็นปะ
จ้ะ
เห็นไหม มันลำขึ้นหมดเลยดูนะพี่ดูดิ ลำไหมเนี่ยนี่ก็งอนขึ้นนี่เห็นไหม เนี่ยคือมันลำ เนี่ยมันลำขึ้นมันชูขึ้นแดดแต่เมื่อใดที่มันตกลงอย่างนี้ ยังไม่พร้อม
อ๋อ
เนี่ยมันอาจจะไม่ตกเยอะอย่างที่ผมกดเนี่ยโค้งเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยยังไม่พร้อม นะครับวันนี้เรามีทักษะเยอะแล้วใช่ไหม
จ้ะ
จากที่คุยวันนี้ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงพี่เจอเกษตรขั้นเทพในช่องทางไหน
ทาง เฟซบุ๊ก จ้ะ
ดูนานไหมก็จะตัดสินใจ
ดูนานดูหลายวันมากเลย
ก็จะก็จะ
ดูดูก็มันหลายยี่ห้อเนาะที่เขาโฆษณาในเฟซเนาะก็ดูดูเลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยลองเอาเกษตรขั้นเทพมันใช่ดูเป็นไรเอามาลองดูถ้ามันดีเราก็ใช้โตถ้าไม่ดีเราก็ละเราก็ไปหาตัวใหม่
อ่าครับ เพราะราคามันไม่ได้แพง
เพราะ ใช่เพราะว่ายาตัวอื่นน่ะฉันลองมาหมด
ครับ
ก็คือมันไม่ได้
มันไม่มันไม่ถูกทาง
มันไม่ถูกทางแต่เกษตรขั้นเทพสองเดียวจบเป็นยาเป็นเหลนๆ
โอ้
ใส่น้ำสองร้อยลิตร ขวดเท่านี้ซองเท่านี้ฉันว่ามันเป็นเหลนๆได้ยานี่นะไม่ใช่จริงๆไม่หนุ่ยวะ
อ่ะ เอา เขาออกมาค่ายเล่นๆหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวสมมติย้อนแบบนี้นึงถามพี่สองคนพอสั่งสินค้าสั่งสินค้ารอบแล้วนะสั่งมาเสร็จปุ๊บกล้องเล็กแค่เนี้ยแล้วเปิดกล้องกันมีความคิดยังไงเปิดกล้องดูแล้วอ่ะ
จ้ะ โอ้ยมันเหม็นไม่เว้ยวะ
นี่ครับเราถึงได้ถามว่าวันนี้พี่น้องแต่ก่อนเห็นสินค้าเราเนี่ยเป็นยังไงในรอบแรกคือหนึ่งขวดมันน้อยเท่านี้
จ้ะ
แล้วความ
สองเด็กเท่านี้เรามีผงนิดเดียว
เปิดแล้วหัวเราะไหม
หัวรอเองฉันว่าใต้มันใช่ไหมน่ะเฮ้ยวะ เอาลองดูอ่ะแฟนก็ลองดูเดี๋ยวจะรู้คันนี้ผสมน้ำสองร้อยลิตรแต่มันไม่ใช่น้ำน้อยๆแล้วยานะเท่านี้
สุดท้ายแล้วพอพอเราฉีดไปแล้วเราลองไปแล้วกี่วันถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยยาของเขานี้มันเมื่อในโฆษณาเลยนะ
ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แต่ว่าเชื้อราเห็นผลทันทันตา
นะ
ฉี่ออกคือไอ้เหลืองๆมันจะกระเด็นออกเป็นขาวเลยก็ใบ
ลุยลุยออกเลย
ไอ้ไอ้ จ้ะมันมันมันมาลาสนิมมันจะออกเลยอันนั้น
อ่า
เราไอ้ที่ว่ามันเป็นจุดเหลืองๆมันก็จะกลายเป็นจุดขาวๆตรงนั้นเพราะว่ารามันออกไงสนิม
นะครับเบรกนิดนึงนะพี่น้องเกษตรกรที่อยู่โซนนี้นะนะครับที่พี่เขาบอกเนี่ยเป็นลาเนี่ยเป็นลาเป็นใบหงิกใบแห้งใบเช่าก็แล้วแต่นะครับมันสำปะหลังในโซนภาคอีสานเนี่ยเป็นกันเยอะมากสามารถเอาตัวนี้ไปแก้ปัญหาได้เลยนะครับแล้วแก้จบด้วยนะครับดูส่วนทุเรียนของพี่เขาเนี่ยตอนที่มันเป็นเชื้อราเนี่ยนะครับพี่เขายังบอกเลยว่ามันฟื้นได้เร็วมากๆทีนี้ถามว่าก่อนที่เราจะมาเจอเราเนี่ยต้นก็ประมาณเก้าปีพอมาใช้เกษตรขั้นเทพนะครับประหยัดกว่าที่เราทำมาเก้าปีไหมพี่
แดงๆ ใช่จ้ะ ประหยัดกว่าเรามันก็งามต้นมันใหญ่ขึ้นเยอะ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับทิ้งท้ายไว้แค่นี้เดี๋ยวให้พี่น้องเกษตรกรดูภาพมุมสูงนะครับทั้งหมดในแปดไร่สองร้อยห้าสิบต้นมีต้นเล็กสิบต้นต้นใหญ่สองร้อยสี่สิบออกทั้งหมดนะครับผมอาจจะไม่ได้เดินทั้งหมดแต่วันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับประสบความสำเร็จง่ายๆลองเปิดใจนะครับพี่นับดาวก็จะเปิดใจก็ดูตั้งนานนะมันจะจริงมันจะใช่ไหมพอพิสูจน์แล้วก็อ่ามันก็คือความจริงนะครับวันนี้เราต้องทดลองเองเปิดใจแล้วทำตามเกษตรขั้นเทพนะครับไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนเลยเนาะพี่นะ
ไม่ไม่เราไม่ยากไม่ยุ่งยากมันเป็นยาตัวเดียว
ใช้ง่าย อ่า น่าไม่ต้อง
ว่าเชื้อราก็คือว่าฉีดเชื้อราก็ฉีดตัวเดียว
นะครับเดี๋ยวพอ ลูกใหญ่นะครับใหญ่ประมาณที่แบบใกล้จะตัดเดี๋ยวเรามาอีกรอบก่อนแล้วก็มาวันที่ตัดมาวันที่ตัดเนี่ยถ้าตรงนี้มีสัญญาณนะครับเราจะมาไลฟ์สดให้ช่วยขายนะครับเพื่อให้พี่เขามีรายได้สูงๆเพราะว่าการที่มีคนมาซื้อหน้าสวนเนี่ยเราก็แบ่งขายได้แล้วก็ขายให้กับโรงหรือว่าผู้เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งเพราะมันเยอะนะครับสองร้อยสี่สิบต้นเนี่ยถามว่าโอ้โหเยอะนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันที่ว่าพี่เขาจะเลือกกี่ลูกแล้วก็จะได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็จะมาคอยติดตามคอยซ่อนอยู่ตลอดจนเก่งจนเชี่ยวชาญนะครับวันนี้นะครับฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับถ้าเก็บผลผลิตเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกหรือว่าน้ำหมักชีวภาพอะไรก็แล้วแต่ฝากไว้เลยนะทุกพืชเลยนะนะครับถ้าจะใส่อะไรก็แล้วแต่ให้โทรมาปรึกษาโทรเลยนะเพราะว่าถ้าโทรเนี่ยผมจะเป็นคนรับได้ถ้าถ้าแอดมินเนี่ยบางทีก็พี่น้องแต่ก่อนยังไม่เข้าใจโทรเลยว่าจบฤดูกาลแล้วจะทำยังไงต่อเพื่อจะลดต้นทุนนะครับผมจะให้นะครับพี่น้องเกษตรกรทำแบบแม่นยำแล้วก็ลงทุนน้อยกว่าปีที่ผ่านมาอีกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับการดูทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วลงมือทำแล้วก็วิเคราะห์ตามที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ต้องไปฟังคำใครวันนี้ถ้าเราฟังคำใครตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นหนึ่งอากาศไม่ไม่เหมือนเรา ระบบน้ำก็ไม่เหมือนบ้านอื่นอาจจะมีสปริงเกอร์ตัวเดียวห้องเรามีสี่สปริงเกอร์แล้วนะครับค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะครับฝากไว้เลยครับการเรียนรู้และลงมือทำตามผู้ประสบความสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จวันนี้วันนี้อยู่อำเภอ
จ้ะ
คอนบุรี
จ้ะ
ครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับตำบล
อรพิม
อรพิมนะครับ ชื่อเพอมากเลยตำบลนี้นะครับ เอาครับฝากไว้นะครับกับภาพมุมสูงนะครับแปดไร่นะครับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บนแผ่นดินไทย ทั่วแคว้นแดนนี้ จะปลูกอะไรก็อยากให้พืชงามดี เลือก